สวัสดีและกาทักทายพ่อแม่พี่น้องเด้อนะครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับอำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสายเหลืองนะครับ เหลืองคักเหลืองแน่ครับพี่น้องมื้อนี้ มาเบิ่งรถขุดครับ รถขุดค่ายโคมัสุนะครับพี่น้องครับ เป็นโคมัสุ พี ซี สองหนึ่งศูนย์ขีดสิบนะครับทั้งสามคันเลยนะครับสายเหลืองมื้อนี้นะครับ กับหอจกโชคถาวรครับ เสี่ยน้อยนะครับผม เป็นการทอยดินครับ เป็นการทอยดินต่อกันนะครับพี่น้อง มาเบิ่งการทำงานของเพิ่นนะครับ คันแรกนี่เป็นอาจารย์หนิงนะครับเป็นคนบังคับ control นะครับอาจารย์หนิงไมโครโซไซตี้เพิ่นว่านะครับพี่น้อง เป็นคนบังคับ control ครับคันแรกนะครับ คันที่สองนะครับ ฝั่งนู้นนะครับพี่น้อง เป็นอาจารย์หนูนะครับ เป็นอาจารย์หนูเด้อนะครับทั้งนั้นส่วนคันนี้เป็นอาจารย์ไทยนะครับสองสองหนึ่งศูนย์คือกันนะครับ รุ่นเดียวกันเบิดทั้งสามนะครับสเปคเดียวกันเบิดนะครับ สายเหลืองสายเหลืองครับมือนี้สายเหลือง เป็นการโยนดินต่อกันนะครับ มีอย่างละอาจารย์คันนี้คือจอดละบัดนี้ คุยโทรศัพท์บ่ครับ สงสัยผู้สาวเราโทรมานะครับ <laughs> เอาบอกจากันไปนะครับ บุงกีนี่ใหญ่โตมโหฬารนะเหลือเกินนะครับพี่น้องใหญ่ขนาดนะครับบุงกี บุงกีอุ้มข้างๆนี่คิ้วกลัวนะครับพี่น้องนี่ว่าธรรมดานะครับ ส่วนทางด้านเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องโคมัสุโดยตรงนะครับ เป็นเครื่องคอมมินเด้อนะครับพี่น้อง จากการสอบถามโซเฟอร์แล้วนะครับ เป็นเครื่องคอมมินนะครับ เครื่องโคมัสุจากบริษัทนะครับ ส่วนทางด้านปั๊มนี่บ่ได้ถามเพิ่นนะครับพี่น้อง ความรู้อาจจะบ่หลายเด้อนะครับ ข้อมูลบ่ได้ท่านบ่ทันได้ศึกษามานะครับพี่น้อง ส่วนรูเรือนี่ ถ้าจำบ่ผิดน่าสิเป็นเจ็ด เจ็ดลูกนะครับรูเรือนะครับใบแท็กแปดสิบเซนนะครับ ข้อมูลบ่แน่นนะครับเบิ่งภายนอกซะก่อนนะครับ เป็นช่องน้องใหม่นะครับพี่น้องครับฝากพี่น้องกดติดตามให้นำแน่นะครับ วันนี้ดูซานเราไม่ได้ไม่ได้ทำงานนะครับพี่น้อง ไม่ได้ทำงานครับวันนี้หน้างานฝนตกบ่ขึ้นนี่เละนะครับ มื้อนี้มีซูมิโตโมมานำนะครับคันหนึ่งแต่บ่ได้เฮ็ดงานนะครับ สงสัยน่าสิเป็นมื้ออื่นนะครับ ซูมิโตโม เอส เอช สองร้อยสิบคือกันนะครับคันนั้น เอฟ หก นะครับ เดี๋ยวว่างๆสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ มื้อนี้เบิ่งสายเดืองคันนี้ซะก่อนสองสามคันนี้ซะก่อนนะครับ เป็นทางด้านค่ายโคมัสุนะครับ เสี่ยน้อยเนี่ยเพิ่นเลือกใส่แต่โคมัสุล้วนๆนะครับพี่น้อง ค่ายอื่นเพิ่นก็บ่เอานะครับเพิ่นเป็นสาวกโคมัสุนะครับ ขุดดินตรงนี้ลึกประมาณสักสามเมตรนะครับสามเมตรหนาสีใดนะครับพี่น้อง พอลูกลังแล้วนะครับ เจอลูกลังแล้วนะครับนี่ หน้างาน นะครับ เป็นหน้างานอ่างเก็บน้ำชลประทานนะครับหนองช้างใหญ่อำเภอเมืองสามสิบนะครับพี่น้องจังหวัดอุบลราชธานี หมองเก่านี่แหละนะครับ ภาพอาจสิสั้นๆแน่เด้อนะครับพี่น้อง อาจสิบ่นิ่งปานใดนะครับอุปกรณ์การถ่ายทำก็ยังบ่ทันครบนะครับ คือสิบ่ว่ากันเนาะพี่น้องนะครับ อาจสิว่าไทยแก้มลาวแน่เด้อนะครับพี่น้อง <laughs> บ่ผิดบ่ถึงแน่ก็อย่าว่ากันเนาะนะครับ ยังบ่ทันของปานใดนะครับพี่น้อง เป็นช่องน้องใหม่สตัวละครับพี่น้องครับ ฝากติดตามนำแน่เด้อนะครับทาง YouTube นะครับอำนาจเจริญหกล้อซิ่งนะครับ การหลอกการจ๋าผิดพลาดประการใดนะครับพี่น้องอภัยให้ไว้ณหมองนี้ก็แล้วกันนะครับ หัวอาจารย์ไทยเป็นแนวใดครับหรือจอดดูแท้บ่แล้วง่ายเด้นี่ฝนสิมาก่อนเด้ครับ ข้อดีของการออกรถไหมนะครับพี่น้องหนึ่งเรื่องละนะครับ รถค่าซ่อมไม่ได้ซ่อมนะครับพี่น้องตัดปัญหาเรื่องซ่อมไปเลยนะครับ <laughs> นี่คือข้อดีนะครับรถใหม่นะครับพี่น้อง ถ้ารถเก่ากะดูแลกันไปแน่นะครับ อาจจะเป็นนั่นเป็นนี่ดูแน่นะครับกะดูแลกันไปนํนะครับถ้าดูแลดีกะห่วยใช้งานได้โดนเติบเลยนะครับพี่น้องรถเก่าก็ได้นะครับบ่ธรรมดาคือกันนะครับ มันอยู่ที่การดูแลรักษานะครับพี่น้อง รถใหม่ก็ดีนะครับดีอย่างหนึ่งคือว่าตัดปัญหาเรื่องซ่อมนะครับบ่ได้ซ่อมนะครับพี่น้อง รถเก่าก็อาจจะมีสายแตกแน่นะครับเครื่องรวมแน่นะครับ หรือว่าสิไปทางด้านช่วงล่างนะครับพี่น้อง ใส่การโดนไปมันกะเก่าเนาะพี่น้องลูกปืนอาจจะแตกแน่ก็มีนะครับ สลับสับเปลี่ยนกันไปนะครับ บำรุงกันไปนะครับ ขันเงินหลายเนี่ยก็เอารถไหมนะครับพี่น้อง <laughs> ผู้บ่มีเงินเนี่ยก็เล่นรถเก่านะครับ ตามทุนตามทุนทรัพย์นะครับพี่น้อง เงินหลายเนี่ยก็เฮ็ดรถใหม่นะครับเล่นรถใหม่ไปเลยนะครับคันรถ เก่ากะ ซ่อมแน่นะพี่น้องนะครับตามสภาพนะครับ เสี่ยน้อยเพิ่นเล่นรถใหม่ทั้งสามเลยนะครับพี่น้องตัดปัญหาเรื่องซ่อมรอว่า ไม่ได้ซ่อมนะครับพี่น้องเฮ็ดงานทวนทวนนะครับ เติมแต่น้ำมันใส่เฮ็ดงานโหลดเพิ่นว่านะครับ เอา มักไผมักมันเนาะนะครับผู้มักรถเก่าก็มีนะครับมักรถใหม่ก็มีนะครับ มักผู้มักซ่อมก็มีได้พี่น้อง นะครับ ฝนเป็นจะตกมาเถอะเนาะมาแรงนี่เนาะ ทำงานคล่องแคล่วปราดเปรียวว่องไวนะครับสำหรับรถใหม่เฮานะครับ หลังคันกับเก่าแต่สีได้พี่น้องนะครับทางในนี่โอ้ แน่นติ๊กคือกันนะครับ เก่าแต่สีได้ครับบนบนล่างนะครับ <laughs> ตาข้างในนี่โอ้แน่นนะครับ เดี๋ยวมือหน้ามือในสีผ้าพี่น้องไปเบิ่งรถเก่านะครับเก่าแต่สีคือกันนะครับคันนั้นนะครับ ส่วนไผติดตาม ช่อง YouTube ทางด้านอุบลนำซิ่งก็เห็นไปแน่แล้วนะครับรถเก่าขนาดนะครับผมว่าจะไปถ่ายขนาดละนะครับ <laughs> รถเก่าอยู่แถวๆนี้มันก็บ่ค่อยมีนะครับมีอยู่คันหนึ่งนะครับเป็นมาร์คที่นะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่นะครับ <laughs> ไม่อย่างรออาจารย์ <laughs> จากถอนหรอบ่ครับ อาจารย์เหน่งจากถอนหรอบ่นะครับ เป็นอาจารย์หนิงแมคโครโซไซตี้นะครับนี่ทีมงานดากซิ่งนะครับ <laughs> โอ้ฉายาเพิ่งกับบ่ธรรมดานะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นอาจารย์ไทยนะครับทอยอยู่คันเดียวนะครับพี่น้องครับ ส่วนฝั่งนี้เขาต่อมือกันครับ นี่ครับ ถอยต่อมือกันนะครับ ทางด้านในหนอง ชลประทานหนองสังใหญ่นี่ก็มีรถไมคโครหลายค่ายนะครับพี่น้องครับว่าสิเป็นทางด้าน ฮิตาชิก็มีนะครับพี่น้อง แคทก็มีนะครับซานี่ก็มีนะครับโกเบก็มีนะครับโอ้หลายค่ายหลายยี่ห้อมาอยู่น้ำกันนะครับพี่น้อง แล้วแต่ถ้าแกมันสิเลือกใส่เอาเนาะนะครับ หลายยี่ห้อหลายรุ่นน้ำกันครับมาอยู่น้ำกันอีกก็หลายขั้นอยู่คือกันนะครับสำหรับในอ่างนี่ก็อยู่บ่ต่ำกว่าร้อยนะครับพี่น้อง บ่สามารถที่ไทยให้พี่น้องได้เบิ่งเบิดสุขั้นนะครับพี่น้องโอ้มันใหญ่โตมโหฬารนะครับสำหรับ หน้างาน เจ็ดพันห้าร้อย ไร่เนาะนะครับ ถ้าได้เป็นบางส่วนนะครับพี่น้อง อันนี้ครับผม อ่ะทางทีมงานเพิ่นทักทายมานะครับ <laughs> ให้ร้อยทายเนี่ยสันดอกโอ้ยแนวกระไดเนาะ ไปแล้วนะครับทีมงานฝั่งทางบักลามักจกครับ ฝากฟังทางขอนแก่นนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมาร่วมกันร่วมงานกันนะครับ มันยังเอกนี่ก็ได้ยังไม่เกเรเกเรอยู่แท้จอดดูกูมูได้เจ้าเนี่ยอาจารย์ สงสัยเสียโอ้บ่จักเหมือนอาจารย์นี่นอ ฝั่งตรงเทิงนี่เป็นดินแห้งนะครับพี่น้องครับ เป็นดินแห้งนะครับข้างล่างเป็นรูล่างนะครับ เอานะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับเอาไว้สนิทซะก่อนเนาะนะครับพี่น้องครับ คลิปหน้าคลิปหน้าจังว่าจังมาพอกันไหมนะครับบอกจากันไหมนะครับพี่น้อง คลิปนี้สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ มือหน้ามือหน้าจะมาพอกันไหมเนาะนะครับพี่น้องครับ สำหรับมือนี้จะลากันไปซะก่อนนะครับพี่น้อง ลากันไปด้วยกับเจ้าโคมัสุนะครับ พี ซี สองร้อยสิบรุ่นสิบนะครับทั้งสามคันนะครับพี่น้อง อ่ะนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพี่น้องไปซะก่อนนะครับ สวัสดีครับ